คำถามนี้มาจากพี่จอยมนทิรานะคะ เป็นคำถามที่ดีนะคะ ซึ่งอาจจะเหมาะมากสำหรับเกษตรกรรายใหม่ที่ต้องการขึ้นทะเบียนผ่านเอกสาร พี่น้องเราอาจจะเข้าใจกันว่าการขึ้นทะเบียนเกษตรกร หมายถึงการขึ้นทะเบียนภัยแล้งนะคะ เมื่อก่อนก็เข้าใจกันอย่างนั้นไม่ได้ผิดอะไรนะคะ แต่ว่าอยากจะทำความเข้าใจใหม่ ขึ้นทะเบียนภัยแล้งหมายถึง เราประสบปัญหาภัยแล้ง เราจึงมายื่นขึ้นทะเบียน แล้วเราก็จะได้รับการช่วยเหลือ แต่ในที่นี้หมายถึงการแจ้งขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ซึ่งสำหรับเกษตรกรรายใหม่ เอกสารที่จะต้องใช้ก็จะมีแบบคำร้องขอขึ้นทะเบียนเกษตรกร ซึ่งสามารถดาวน์โหลดได้ใน Google หรือรับได้ที่สำนักงานเกษตรอำเภอนะคะ แล้วก็อย่างที่สองก็คือสำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาบัตรประชาชน แล้วก็อย่างที่สามสำเนาเอกสารสิทธิ์ที่จะใช้ประกอบการขึ้นทะเบียนนะคะ แล้วก็กรณีมีการเช่าต้องใช้สัญญาเช่าแนบเพิ่มเติมนะคะ แต่ในแบบคำร้องจะมีระบุให้ว่าเป็นเช่าแบบมีสัญญาหรือไม่มีสัญญา เมื่อเราได้เอกสารทุกอย่างครบแล้ว จะทำแบบคำร้องด้วยการบันทึกข้อมูลหรือว่ากรอกข้อมูลให้สมบูรณ์ ลงชื่อรับรองข้อมูลด้วยตนเอง เรารับรองสำเนาถูกต้องในเอกสารทุกแผ่น ซึ่งก็หมายถึงสำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาบัตรประชาชน และสำเนาเอกสารสิทธิ์ จากนั้นให้ผู้นำชุมชน หรืออาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน หรือว่าอกมนะคะ ลงชื่อรับรองข้อมูลให้นำเอกสารทั้งหมด ส่งที่สำนักงานเกษตรอำเภอตามที่ตั้งแปลงของเรา หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็จะทำการตรวจสอบ แล้วก็บันทึกข้อมูลเข้าระบบให้นะคะ